ว่าไงน้องสาวสบายดีนะ พี่
คุณวิกกี้คะ
มีอะไรเข้ามาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง
มีค่ะ เอกสารที่คุณวิกกี้จะต้องเซ็น
แล้วเรื่องที่ฉันให้เธอไปจัดการอะได้ความคืบหน้าไหม
คนของเรารายงานมาว่าตอนนี้พี่สาวของคุณวิกกี้ไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ค้าร้านชำข้างทางค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ฉันทำอะไรอยู่อะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เป็นวินมอไซค์ค่ะ แต่ฉันว่าคุณวิกกี้อย่าเพิ่งสนใจเรื่องนั้นเลยดีกว่าค่ะ อีกไม่นานคุณท่านจะให้คุณวิกกี้ขึ้นเป็นประธานบริษัทแล้ว ฉันว่าคุณวิกกี้โฟกัสแค่เรื่องนี้ดีกว่านะคะ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเนี่ยนะพี่ มาตั้งไกลพี่ให้แค่ยี่สิบเนี่ยนะ
ก็มีปัญหาอะไร ให้แค่นี้แหละอย่าเรื่องมาก
โหพี่พูดอย่างนี้ก็สวยดีวะคิดจะโกงกันนั้นเหรอ
อยากได้ก็ไปฟ้องเอานู่นให้แค่นี้แหละอย่าเรื่องมาก
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อะไรวะ ว่าไงพี่นุ่น
รีบกลับมาที่ร้านเราด่วนเลย แย่แล้ว
ว่าไงนะเออเออเออเดี๋ยวจะรีบไป เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ทำไมร้านไม่อยู่ในสภาพเนี้ย
โอ๊ยก็ไอ้พวกเจ้าหนี้อะสิ มัน
อะไรนะ เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ไหนเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่าพี่ไปกู้เงินนอกระบบมาอีกแล้วอะ ฉันบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยืมเงินนะฉันก็ช่วยพี่หาเงินอยู่นี่ไงทำไมพี่ไม่เชื่อฉันบ้างวะ
โอ๊ยแกก็พูดง่ายสิ ดูสภาพเราตอนนี้บ้าง โอ๊ยลำพังเนี่ยแค่เงินขายของมันจะไปพอยาไส้อะไรล่ะ
ทำไมมันจะไม่พอพี่ฉันก็ขับวินช่วยพี่อยู่นี่ไง
นี่ขับวินเนี่ยมันจะไปพออะไร ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าที่ค่ากินค่าอยู่โอ๊ยผ่อนนู่นผ่อนนี่เยอะแยะไปหมดตอนเนี้ยฉันไม่รู้แล้วว่าฉันจะเลี้ยงแกได้อีกนานแค่ไหนถ้าแกได้ไปอยู่กับครอบครัวแกแกคงสบายไปแล้วแหละ
พี่ว่าไงนะ
น้องแกมาสบายแล้วนี่ นี่หนู มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่ช่วยหนูด้วยหนูไม่รู้ว่าแม่หนูอยู่ไหนอ่ะหนูหาแม่ไม่เจอ
แล้วหนูรู้ทางกลับบ้านไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง
หนูไม่รู้พี่หนูจำไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวหนูอยู่กับพี่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่อ่ะจะช่วยเราอ่ะตามหาแม่เอง
ขอบคุณนะพี่
นี่ ซองอะไรอ่ะ
หนูไม่รู้ว่าแม่ให้หนูถือไว้อ่ะ
ใบเกิด เงิน
ฉันขอโทษนะที่ต้องทิ้งลูกสาวของฉันไว้ที่นี่ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะหาทางออกของชีวิตยังไงดี ฉันฝากคนที่ได้เปิดอ่านจดหมายฉบับนี้ช่วยดูแลลูกฉันด้วยนะ และนี่ก็เป็นเงินทั้งหมดที่ฉันมีแล้ว ฉันสัญญาว่าถ้าหากวันหนึ่งฉันพร้อมเมื่อไหร่ ฉันจะกลับมารับลูกสาวฉันคืนนะ
แม่หนูไม่กลับมาแล้วอะพี่
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่อ่ะจะดูแลหนูเอง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
นี่ แล้วเจ้าหนี้อ่ะมันยังบอกอีกนะว่าถ้าเราไม่มีเงินให้มันอ่ะมันจะสั่งคนมาปิดร้านแล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไงกันดีอ่ะเราจะมีที่ซุกหัวนอนไหมฉันยังไม่รู้เลย
แล้วพี่เป็นหนี้มันอยู่เท่าไหร่
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน โอ้ยแล้วเราจะไปหาเงินจากไหนอะพี่ โอ้ยทำไมฉันจะต้องมาแบกรับอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยแค่ฉันโดนทิ้งนี่ยังไม่พออีกเหรอทำไมพี่ไม่สงสารฉันบ้าง
มันถึงเวลาแล้วนะ ที่แกจะต้องกลับไปเอาทุกอย่างคืน
พี่หมายความว่าไง ว่าไงน้องสาวสบายดีนะ พี่ ใช้ชีวิตสุขสบายดีนี่แต่งตัวดีฐานะก็ดีมีรถดีๆขับ ไม่เหมือนฉันเลย แล้วพี่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม สบายดีงั้นเหรอ แกดูฉันดิ สบายปะล่ะ แล้วที่พี่เรียกฉันมาวันนี้พี่ต้องการอะไรเหรอ สลับตัวกัน มองอะไรกันไม่ไปทำงานอ่ะไม่มีการไม่มีงานทำไง
นี่คุณวิกกี้จะแต่งตัวแบบนี้เข้าบริษัทเหรอคะ
ทำไมอ่ะทำไมแต่งไม่ได้ฉันเป็นหัวหน้านะแล้วก็เป็นลูกสาวท่านประธานจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้ปะ
แต่ฉันว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ แล้วอีกอย่างฉันก็ไม่เคยเห็นคุณวิกกี้แต่งตัวแบบนี้เลยนะคะ
ไม่เคยก็เคยซะสิ
ช่างมันเถอะค่ะ ว่าแต่งานโปรเจกต์เนี้ยคุณวิกกี้ช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมคะว่าจะต้องจัดการยังไงบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณวิกกี้จะต้องเตรียมตัวไปประชุมกับท่านประธานแล้วนะคะ
เธอจัดการเลย ฉันยังไงก็ได้
เฮ้ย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 ขับรถอะไรเนี่ยจอดเลยจอดเลยจอดเลยโว้ย เฮ้ย
เออจะให้รีบจอดทำไมอะคะ มันยังไม่ถึงเลยนะ
โอ้ยใครจะไปต่อวะขับวินแบบเนี้ยสอบใบขับขี่มาจริงปะเนี่ย
เออฉันขอโทษค่ะ เดี๋ยวฉันจะขับให้ดีกว่านี้นะคะ
ไม่ไปแล้วเว้ยฉันจะโบกคันใหม่
เออพี่แล้วค่าวินหนูล่ะ
ขับรถห่วยแตกแบบนี้ยังจะมาขอค่าวินอีกไม่มีเว้ยไม่จ่ายด้วยเสียเวลา
นี่สินะ ความลำบากที่พี่สาวฉันต้องเจอ
วิกกี้ไม่เคยมาสายนี่ ปกติก็มาตรงเวลาตลอด
ป่านนี้แล้วยังไม่มาอีกสรุปนี้มันยังไงกันแน่เนี่ย
ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปตามคุณวิกกี้มาให้ค่ะ
ไม่ต้อง ฉันมาแล้ว
คุณวิกกี้ ทำไมยังแต่งตัวแบบนี้อยู่อีกล่ะคะ ฉันบอกแล้วไงคะว่าวันนี้มีประชุมใหญ่ ต้องแต่งตัวให้เกียรติบริษัทหน่อยสิคะ
อย่าเรื่องมากนักเลย ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน
นี่ไม่ใช่วิกกี้ แต่เป็นวิว พี่สาวของวิกกี้ต่างหากล่ะ
ว้าย หมดสนุกเลย แม่จำหนูได้ด้วยเหรอ
จำได้สิ ทำไมแม่จะจำลูกไม่ได้ ทุกคนออกไปก่อน ฉันจะคุยกับลูกสาวฉัน
แม่ทิ้งหนูทำไม ทิ้งหนูไว้ข้างถนนทำไม
แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจนะลูก
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ คุณตั้งใจทิ้งเขาแล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ คุณรู้บ้างไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ย ลูกคุณน่ะต้องใช้ชีวิตมายังไง เขาต้องลำบากแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหน แต่คุณน่ะทิ้งเขาได้ลงคอ ที่ผ่านมาเนี่ยลูกคุณเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมาน ส่วนคุณกับวิกกี้ก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มีเงินมีทองใช้ แต่ฉันกับยายวิวต้องเป็นหนี้อยู่แบบอดๆอยากๆเนี่ยเหรอที่คุณบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คุณเป็นแม่คนภาษาอะไรเนี่ย
คุณคิดว่าฉันอยู่สุขสบายอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องทนทุกข์ทรมาน เหมือนกับตายทั้งเป็นที่ต้องเสียลูกสาวของฉันไป เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ เพราะว่าฉันเป็นแค่บ้านเล็ก ที่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ จนวันหนึ่งภรรยาของสามีฉันรู้เรื่องนี้เข้า เขาก็ตามมาเอาทุกอย่างคืนไป จนฉันไม่เหลืออะไรเลยอะ จนฉันต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจ ที่จะต้องทิ้งลูกคนหนึ่งเพราะว่าฉันเลี้ยงดูไม่ไหว
ก็เลยต้องเป็นหนูอะเหรอ ที่ต้องมาอยู่ข้างถนนอะ
แม่ขอโทษนะลูก
หนูก็น่าจะจำตอนนั้นได้ว่าเราลำบากกันแค่ไหน ขนาดไข่ใบหนึ่งลูกยังต้องแบ่งกันกินเลย ทุกวันนี้แม่ก็พยายามทำทุกอย่างให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น
วันนี้แม่มีทุกอย่างแล้ว กลับไปอยู่กับแม่เถอะนะลูก แม่ผิดไปแล้วจริงๆ คุณคะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณต้องลำบากขนาดนี้ ให้แม่กราบก็ได้นะลูก แม่ผิดไปแล้วจริงๆ
ไม่ต้องหรอกค่ะแม่ หนูเข้าใจทุกอย่างแล้ว ต่อไปนี้หนูจะดูแลแม่กับน้องเองค่ะ
จริงเหรอลูก งั้นกลับไปอยู่กับแม่นะ
ได้ค่ะ แต่ว่าหนูมีบางอย่างที่ต้องทำก่อน กลับไปอยู่ด้วยกันนะ พี่คุยกับแม่ละ จริงเหรอพี่
อืม เอาไปจ่ายหนี้ซะ แล้วอย่าไปยืมใครสุ่มสี่สุ่มห้าอีก ขาดเหลืออะไรก็บอกฉัน
ขอบคุณนะคะ